จับมาก จับมากกินพิซซ่านะ พิซซ่าเอ้ยพิซซ่าจะทำให้กูเกิลออกมาหรือเปล่า พิซซ่ากับลมแรงๆออกมาไหม พิซซ่าด้วยนะ พิซซ่าทั้งหมดเลยนะอร่อยไหม ก็ไม่เอาใช่ไหม
มันหิวอะลูกลูกก็กินอวดมันเนี่ย
ก็ไม่เอาใช่ไหม ไม่กินแล้ว
กูเกิล กูเกิล คะ ขึ้นมาแม่เร็ว
ไปหาคุณแม่ค่ะ
กูเกิล คะ น้องหิวแบ่งสักคำดิ
ดูนะ อ่ะ
เกิลจ้ากูเกิลจ้า ตามแต่พิซซ่า